สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เด้อ เบิ่งออโต้น้อยนอนทุกคน เอากินนมแล้วก็นอน อันนี้ โอ้ ถุงตีนหลุด อันนี้ถุงตีนได้มาจากผู้สาวไอ้นี่ ผู้สาวนะโมเอาให้ ถุงตีนนี่ ใส่ถุงมือถุงตีนผู้สาวนะโม โอ้ ถุงตีนออกละ อันนี้ขานี่ถืกอันนั้นเลยนี่ ถืกยาแม่เอาทาสะบือนะ ใส่ถุงตีนก่อนลูก จักหน่อยแม่ตู้เอาไปอาบน้ำ พุ่น อันนี้กะโซ่งนี่กะไอ้ตั้มเอาให้ แพมเพิร์สนี่กะเจ๊วันซื้อให้ เสื้อนี่กะไอ้ตั้มเอาให้ ถุงตีนถุงมือนี่กะมาจากผู้สาวนะโม <laughs> จากผู้สาวนะโมเอาให้เนาะ เห็นบ่ สีชมพูเลย บรรยากาศอยู่นอกเฮือนน้องอู <laughs> ตั้งแต่มาน้องอูก็แบบบ่ได้ออกเฮือนเลยนะ หาก็ได้ย่างออกเฮือนประมาณมื้อนี้อะทุกคน วันอาทิตย์นี่ก็ครบ 10 มื้อละ น้องอูย่างออกมานี่แด่ นั่งอยู่ในหั้นหลายก็เมื่อยทุกคน ย่างออกมาเลาะแถวๆ นี้แด่ <laughs> บรรยากาศ น้ำก็แห้งอะไร น้ำห้วยก็เริ่มแห้งละ
ปัง
ไปเอาอันนั้นค่อยก่อนไป
เอายัง
เอาอันนี้
เอาอันนั้นเหรอ
เอาขาตั้งกล้อง ข้อยอยากได้ขาตั้งกล้องตัวอยู่ฮ้านพู้นน่ะ อันนี้ของเจ้ามันลุบลงลุบลง ข้อยบ่มักนะ ไปเอาอยู่ฮ้านให้ข้อยแม่
แกงอัน
แม่จันกำลังสิแต่งกินให้กิน
แกงปลาใส่อัน
หมากบวบ
หมากบวบใส่ผักอันนี้ ปลาดุก ตัวนึงก็พอนะ ปลาดุกเนาะ แม่เฮ็ดให้หลายลูกก็บ่กินหมด ผักก็ส่ำนี้
แกงผักแกงหมากบวบ อีแม่บ่ได้ไปซื้ออันยาลาวสู้มาต้มใส่ไก่เหรอ
บ่เห็นน่ะนะ
ฮะ
บ่เห็น
ว่ะ
ผักบ่มีอะมื้อนี้นะ แม่ได้ไปซื้อผักอันนี้เด้
ซื้อผักกวางตุ้ง
เบิ่งมื้อหน้าแม่สิอันไปเบิ่งอีก แล้วก็ไปช่วยอยู่อะ
ไปอยากช่วยก็ธรรมดา ตลาดส่ำนี้พอดีไป เจ้าเอิ้นลูกว่าแนวใดก็
อ๋อ
ตัวเอิ้นลูกตลอด คุณอ คุณอ ว่าซั่นเด้
เด็ดอ้อนะ
ตัวเอิ้นลูกเอิ้นแต่คุณอ คุณอขี้เกียจมากเลย ตอนกลางวันเขาจะนอนแบบ แล้วตอนกลางคืนเขาจะไม่นอนนะ คุณอเนี่ย
ลูกเฮ็ดเราเย็นน้ำอะไรเลย
แล้ว พร้อมอาบให้ลูกอาบบ่
บ่ เพิ่นว่าอันโตโย่ยว่าให้อันโตโย่ยอาบให้บ่ว่าซั่น
เออ อาบแม่ ลูกอาบได้บ่
บ่ ลองบ่
ลองไหม คุณออโต้
ลองมั้ง
ลองก็ลอง
นี่ก็มันเป็นน้ำเข้าหูเข้าตาเลย
อ๋อ แม่อูสิแก้เสื้อละเด้ อนาจารเด้
จะถ่ายหมู่ใด น่าอายห้ำเด้อ
ว้าว
สำลีก็จะได้ขึ้นไปเอาอีกกับหนึ่ง
เบิ่งถุงอัน ถุงตีน ถุงมือสาวนโมนี่ ได้ใส่แท้ใส่ว่า
อันนี้มันแนวซุปป่ะ
ซุป น่าลูกซุปก็ได้ เอาขึ้น เอาขึ้น แต่ว่าผ้าตัวนี้เด้อ ผ้าอาบน้ำน่ะตุ้ย ผ้าตัวนี้อันเดียวแล้วยังไม่ได้อาบได้นะ เพราะพันมือไว้ สมมติมือนี่
ระวังได้ไปเสียวเว้ย
บ่เป็นหยังดอกเฮ้ย โตโย่ยเอาลูกไปอาบน้ำ อู้สิมาพับเครื่องลูก มาเบิ่งเสื้อผ้าของออโต้
น้ำเย็นอยู่
เสื้อผ้าของออโต้ บ่ได้ซื้อทุกคนเอ้ย เสื้อผ้านะ น้องอู้บ่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเลย ก็คือเสื้อผ้าที่ได้มาก็คือ แม่อยู่ทางอังกฤษฝากมาให้แด่ อยู่ไทยฝากมาให้แด่ เริ่มสินุ่งอะได้บัดนี้นะ เพราะว่าสายบือหั้นดีละ น้องอู้ก็เลยแบบว่า เอาไปซักอีกฮอบสอง เพราะว่าตอนนั้นมันซักดนโพด แล้วก็เลยว่าซักฮอบสอง จั่งค่อยสิให้ลูกนุ่ง หากมื้อนี้ให้โตโย่ยไปซักผ้าอ้อม ผ้าอ้อมนี่บ่จำเป็นบ่ต้องซื้อหลายก็ได้เนาะ เพราะว่าบ่ค่อยได้ใช้หลายปานใด เพราะว่าเราจะใช้เป็นแพมเพิร์สหั้นนะ ซื้อน้อยเดียวก็พอ อันนี้หั้นซื้อหลายอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยัง เก็บไว้ คันถ้าแบบ <coughs> ญาติพี่น้องเฮามีผู้ใดเกิดลูกหั้นนะ เฮาก็เอาไปให้เพิ่น เสื้อผ้าออโต้น่ะหลาย แต่ว่าประมาณเดือนหนึ่ง 2 เดือนนี้หลายอยู่ แต่ว่าประมาณแบบ 2-3 เดือนนี้ต้องได้ซื้อใหม่อันนี้ เพราะว่าน่าจะใส่บ่ได้ แต่ว่าก็บ่ต้องซื้อ ก็บ่ได้ซื้อหลายดอกเสื้อผ้านะ เพราะว่าเด็กน้อยมันใหญ่ไวอะทุกคน ซื้อแบบ อันถุงตีนถุงมือเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ซื้อได้นี่นะ แล้วแม่นอัน เพิ่นเอาให้ เพิ่นเอาให้แด่ เพิ่นซื้อมาฝากแด่เนี่ย อันนี้ถุงตีนแม่มีซื้อเอามาฝาก อันนี้ มีซื้อมาลิ้นนำเนาะมื้อนั้นเนาะ นั้นมีซื้อมาลิ้นนำ หมู่สมัยเฮียน ถ้าผู้ใดแบบติดตามน้องอู้สมัยแต่ก่อนก็สิจื่อมีซื่อเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีซื่อก็เป็นแม่ลูกสอง ຕີນນ້ອຍ
ເວລາຊິຖ່າຍຄລິບບໍ່?
ນີ້ລູກກຳລັງຖ່າຍຄລິບອັນນີ້.
ເອີ ແມ່ ຂ້າໝໍ້ແກງ.
ຂ້າໝໍ້ແກງໄວ້ກ່ອນ.
ຂ້າໝໍ້ແກງ ລູກເອົາປາອັນເດເຊີ ແລ້ວກໍຜັກເຊີ.
ເອີ ເສື້ອຜ້າ ໄວ້ນີ້ກ່ອນເດີ. ພຸ້ນ ຫຼາຍຂະໜາດ. ອັນນີ້ຊິ ມື້ອື່ນຈັ່ງຊິໃສ່ຊຸດນີ້ ອໍໂຕ້ນີ້. ອັນນີ້ເພິ່ນກະປັກມາໃຫ້ເນາະ ດຽວມື້ອື່ນຊິໃສ່ຊຸດຕົວນີ້ ອໍໂຕ້.
ພາໄປຫັ້ນເລີຍ.
ພັບໄວ້ກ່ອນ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ໄດ້ ຢວງ ອັນນີ້ນີ້ກໍໄດ້. ອັນນີ້ບ້ານນ້ອງອູ້ຈະເອີ້ນວ່າຢວງເນາະ ເອີ້ນຢວງ ແຕ່ບ້ານໂຕ້ຍຈະເອີ້ນກັງ ບ້ານອູ້ຈະເອີ້ນຢວງເດີທຸກຄົນເດີ. ອູ້ຈິພັບໄວ້. ຊຸດອັນນີ້ຊຸດໄອ້ຕັ້ມເອົາໃຫ້. ມື້ນີ້ນຸ່ງເສື້ອສີສົ້ມບໍ່ມື້ນີ້? ຕົວຍ້ວຍອາບນ້ຳໃຫ້ລູກ ຮຽນອາບນ້ຳໃຫ້ລູກ ເພື່ອເມືອ ຫຼາຍຂະໜາດຊຸດນີ້ ເລີ່ມຊິນຸ່ງໄປແລ້ວເດ້ບັດນີ້ນະ ນຸ່ງປ່ຽນມື້ໄປ ຕົວນີ້ຊຸດນີ້ ຕົວນີ້ຊຸດນີ້.
ຢູ່ນີ້ໂຕ
ໂອ້ຍ ມີແຕ່ຊຸດໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ປັກຊື່ວ່າອໍໂຕ້. ມື້ອື່ນນຸ່ງສີນີ້ເດີ. ມື້ອື່ນນຸ່ງຄຳວ່າອໍໂຕ້ນີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ໝວກ. ແຕ່ວ່າມື້ແລງນີ້ຊິນຸ່ງຊຸດນີ້ ມື້ແລງນີ້. ຊຸດນີ້ແມ່ນແມ່ມີຊື່ຊື້ໃຫ້ ຊຸດນີ້ ຊຸດນີ້ແມ່ມີຊື່ຊື້ໃຫ້ ເອົາໄວ້ນຸ່ງນອນກາງຄືນ.
ເອົາມືອັດຫູກັນບໍ່ໄດ້ ເອົາພັດຫູຂ້າງຊື່.
ມື້ນີ້ຊິໃສ່ຊຸດນີ້ເດີ ກາງຄືນຕອນແລງນອນ. ຫຼາຍໆຄົນວ່າ ອັນມັນມີຊິບແລ້ວມັນຊິເຮັດໃຫ້ລູກເຈັບ ເພິ່ນກະຜະລິດມາອັນນັ້ນເດ້ທຸກຄົນ. ທາງໃນນີ້ເຂົາເຈົ້າບັງຊິບໄວ້ໄດ໋ ບໍ່ໃຫ້ຖືກຊິບໃດ໋. ນີ້ ໃສ່ຊຸດນີ້ມື້ແລງ ຫຼືວ່າໃສ່ຊຸດນີ້ບໍ່ວະ? ໃສ່ຊຸດນີ້ເອົາຊະເນາະ ຊຸດນີ້ເອົາໄວ້ເຊີມື້ອື່ນນະ ມື້ໜ້າຊະ. ແຕ່ຊຸດນີ້ກໍງາມເດ້ ມາແຕ່ອັງກິດພຸ້ນໄດ໋ນີ້ ຊຸດນີ້ນະ. ຊຸດນີ້ກໍມາແຕ່ອັງກິດ. ເອີ ນຸ່ງຕົວນີ້ຊະ.
ທີແລກວ່າມື້ເກີດມາຊິໃຫ້ນຸ່ງຊຸດນີ້ ຊິໃຫ້ໃສ່ໝວກແນວນີ້ ບາດຮອດມື້ເກີດອັນໃດກະປຸ້ມ <laughs> ບາດຮອດມື້ເກີດແທ້ໆ ເອົາວ່າແພອັນໃດກະປຸ້ມໃສ່ເລີຍທຸກຄົນ ຕາຫົວ ຕາຫົວ. ມື້ນີ້ນຸ່ງຊຸດນີ້ເດີ ມື້ນີ້ເດີ ມື້ນີ້ນຸ່ງຊຸດນີ້. ອັນນີ້ກໍແມ່ນໂສ້ງນຳໄອ້ຕັ້ມບໍ ອັນນີ້ ມີແຕ່ຄົນຮັກຄົນແພງເອົາໃຫ້ ເຄື່ອງນຸ່ງກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນຊື້. ກະຊື້ແຕ່ພວກອັນຜ້າອ້ອມ ແລ້ວກະບ່ອນນອນ ແພມພອກແພມເພີດ ແຕ່ວ່າຮອດມື້ເກີດແທ້ໆກະ ໝູ່ຄູ່ກໍມາຫາ ຜູ້ໃດກໍມາຫາ ແລ້ວກະຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້ມາໃຫ້. ແພມເພີດກໍໜ້າຈະໃຊ້ໄດ້ເປັນແບບ 3 ເດືອນພຸ້ນແຫຼະ ນ້ອງອູ້ຄິດວ່າໄດ້ ແພມເພີດຫັ້ນຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ. ເບິ່ງແມ ເສື້ອປ້າມົດຊື້ໃຫ້ ເບິ່ງເສື້ອປ້າມົດຊື້ໃຫ້ ນ້ອງອູ້ວ່າຊິໃຫ້ໃສ່ກັບໂສ້ງຜືນນີ້ ຊິໃຫ້ໃສ່ກັບໂສ້ງຜືນນີ້.
ຮ້ອນບໍ່ ຮ້ອນບໍ່?
ບໍ່ ເວລານ້ຳຖືກໂຕຕັ້ງໄຫ້ເນາະ. ອັນນີ້ໂສ້ງຜູ້ສາວນາໂມເອົາໃຫ້. ນີ້ ອັນນີ້ຊຸດໄອ້ຕັ້ມ ອັນນີ້ກໍໄດ້. ນີ້ເສື້ອກໍເປັນເສື້ອອໍໂຕ້ອີກ ດຽວມື້ອື່ນໃສ່ ບໍ່ໃສ່ສີນີ້ກໍໃສ່ສີນັ້ນ. ໃສ່ກະຕ່າກະເຕັມໝົດລະ ເຄື່ອງກໍໄດ້. ໃສ່ອັນນີ້ເອົາ. ມື້ນີ້ໃສ່ຖົງຕີນແລ້ວໃສ່ຖົງມືກໍພໍ ໃສ່ຖົງມືໜ້ອຍ. ໃສ່ໂສ້ງມັນ.
ໃສ່ນີ້ກໍ ລ້າງຕົວ ຖູມືຕະຫຼອດເລີຍ.
เอา เอา ไปเลยบัดนี้ ไปเซ็ตไปทุกคน
ส่งเปียกโอ้ย
โซ่งเปียกว่ะ
ส่งเปียกหมดละ อาบน้ำให้ลูกแต่พอเปียกโอ้กล้องก็ได้ อือ
เอา
หัวตัดครึ่งอยู่
บ่ว่า
อือ
ตั้งกล้องก็ได้เนาะ
อืม
ค่อยตั้งกล้องก็ได้เนาะ
เซ็ตโต เออใส่เครื่องสิเปลี่ยน
นี่
เอามา
เอามานุ่งชุดนี้
เซ็ตดีๆกันโต้ยเอาแพพาดบ้าลูกขนาดเซ็ตน่ะ
ยังอยู่นี่อยู่แพ้นี่ก็ได้
เออ
โอ้ไปใส่เนาะ
เออเซ็ตขี้แลเซ็ตคอเนี่ยแล้วบ่
เอองะ
นี่มันฮับไปแห้งๆก่อนพุ่นน่ะ
มันบ่ยอมให้ออกเว้ย
เออ
ออกก่อน
บักแห้งๆที่เด้ออันนี้ทุ่งเท้าน่ะนาง
ถุงเท้าบ่ใส่ใส่ถุงมือเพราะว่าเป็นโซ่งซุปนั่นเลย
เนียมวะ เนียมวะโต๊ะ แน่นไรโอ้ให้ยัดไหม
บ่ให้ยัดไอ้หยังเบิ่งได้คอยรูหักเลย พอละ ที่จะทุ่งมือน่ะ
นี่ถุงมือ
อันนี้นะ
บ่ ตัวสีเขียวมีอยู่ในหั่นนี่แม่
อันนี้เป็นตัวนั่นบ่ตัวที่ซักบ่เอ้าเสื้อทุ่งมือซะ โอ้ได้นุ่งเพศกันตอนนี้
ใส่ถุงให้กันก่อน
เช็ดห้ามได้เอาแพรแล้วนั่นเช็ดน่ะ <laughs> โอ้ย
งาเด้องาเด้อ ดีเด้อ
โดย บัดเฮาขึ้นเวียงลงเวียงเฮาสิไปเอาอันตากเครื่องขึ้นเมื่อนำลงเมื่อนำว่ะ
เออ
เออก็สิเป็นหยัง
เอา
ปั๊บ พอดีตูด
เออ
ปั๊บใส่นี่เอา
ลงตูดเป๊ะๆ ย่วงเครื่องก็ได้เอาเมือนำขึ้นรถนำ เครื่องออโต้นี่คือสิหลายเนาะไปเทื่อเด้อเนาะ โอ้ออโต้ใส่เครื่องมาแต่อังกฤษเด้อมื้อนี้เด้อพุ่นว้าวใส่เรียบร้อยวันนี้
แต่อังกฤษพุ่นน่ะ
อืม
ใส่ของนอกได้ คุณใดมีฮอดปีอีก
อืมเกิด
บอนอิน
2024
เอามบตาให้ได้ลูก
ว่าจังได 2024
24
บ่มบอีเดตานะเป็นอันเดียว ฮะที่เดแพ้น้อยลูกน่ะเออ
บ่ใส่หมวกคือว่ะ
ไปตายอีกบ่
เออไปไหม
ได้เลย ได้เลย หูนี้ดึงออกมันแม่โพดมัน
อืม
คือยาวาน่ะ ใส่หมวกก็บ่อยากให้ใส่หูนี่ติดนี่น่ะ
ว้าติดดอก
อืม
อันดึงแล้วดังโมมันก็เป็นทฤษฎีบ้านนอก ว่ามันดึงแล้วมันสิโม
มันโมมาแต่มันเกิดแมันบ่
โอ้ย อย่าหนิ่งแม่ อย่าหนิ่งแม่
คอยเดี๋ยวไปทางที่ตา
เซ็ด อย่าเอามือเซ็ดเด้อ
เอาเสื้อเนื้อทุ่งอันนี้ไว้
เบิ่งโต่ยโย่ยกับลูก
อ้าย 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 เอา พอละ
เบิ่งดู อุ้มมาเบิ่งดูบัดนี้นะ งามบ่ หล่อบ่
งามหลาย งามหลาย คุณออนี่
คุณอออีกละ โต่ยเอิ้นลูกเอิ้นแต่คุณออ คุณออ
นอนเลยว่าหั่นน่ะโต่ย
อยากหลับแฮง ตอนสวยแล้วบ่นอน ยามขอนอน
เอาไง ป้าเท่แท้ว่า
ไป นอน
ลูกเขานี่มันคือแลเข้าแลเข้าแท้วะ
นอนเทิงเนาะ คนมาแล้วจึงลงมาเนาะ
อ้าว บ่นอนนี่วะ
นอนอย่างนี้ เช็ดก่อน โอเค หล่อหลายบัดนี้ หล่อแล้ว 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 ไป
โอ้ย แม่ซื้อซี้นหมูมาลูกจะได้กิน
แต่งกินให้ แกงปลาดุก
ป้า น้ำแห้งหมดละ
ป้า
น้ำหมดตู้
แม่เอาบวบใส่ ต้มน้ำจนแห้ง แม่เอาอันนั้นใส่เลยก็ได้ ผักกาดใส่เลยก็ได้นะ เปื่อยก็บ่เป็นเลยนะ เออ
ผักกาดมันเปื่อยไวก็มันอันนี้เปื่อยก่อนแม่ค่อยซื้อมันอยู่
คนมันไล่มันคาวต้มปลา
บ่นั้นมันพ้นลูกเสื้อลูกเนาะ ใส่ผักเลย
ฮ้อนพิซซ่า
น้ำแห้ง
บ่แห้ง พอดี พอดีแกงใส่ผักอันนี้
นี่แกงใส่ผัก ปลาค่อกินได้บ่ ปลาเค็ดกินบ่ได้
ปลาค่อกินบ่ได้ กินปลาดุก
ปลาค่อจักเดือนกินได้
2-3 เดือน กินปลาดุก ซีมมันก่อนเนาะ เอามาให้พี่
กินข้าวได้บัดนี้ กินข้าวแล้วน้องอูก็สิไปอาบน้ำ กินข้าวแล้วก็สิไปอาบน้ำ เมนูมื้อนี้ก็คือ แกงปลาดุกใส่ ปลาดุกนี่เป็นปลาดุกนาเด้อ ใส่หมากบวบกับใส่ผัก
โอ้ ตัวสีขาวเนี่ย บาสตุราตีสีขาว
ใส่พริกไทยก็หอม
เออ ลาวเตะมาแม่นะ
อัน เตะ ที่ชั้นสอง
เออ ตอนมันพริกมันแข็งพวกนั้นลูก
ใส่พริกไทยหอมๆ
ก็ใส่เลย
วันอาทิตย์นี้น้องอู้จะออกกำมาเด้อทุกคนเด้อ ได้ 10 มื้อนะแม่เนาะ ได้ 10 มื้อแล้วออก บวกกับนางอยู่เวียง 7 มื้อ พอดีเป็น 17 มื้อ ออกมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการหยังดอก ปอกๆ แป๊กๆ อยู่เฮือนแหละทุกคน แม่ ປົກກະຕິອີ່ແມ່ ตอนอีแม่เกิดลูกนี่ออกกำດົນบ่ จะค่อยได้เฮ็ดเวียกแม่
โอ้ ไปเฮ็ดเวียกหนักนี่ก็บ่ได้เฮ็ดเลย อยู่นำลูกหั้นแหละ เป็นเดือน 2 เดือนພຸ້ນแหละ
ຢູ່ນຳລູກ ໜຶ້ງເຂົ້າ ແຕ່ງຢູ່ແຕ່ງກິນຊື່
ແຕ່ງຢູ່ແຕ່ງກິນຕົນເອງຫັ້ນນະ ມ້ຽນເຮືອນມ້ຽນຊານ ຕາກເຄື່ອງຕາກຂອງກະສ້າງ ວຽກເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາຕ້ອງຮັບຜິດຊອບວຽກເຮົາຫັ້ນແຫຼະ.
ຊັກເຄື່ອງລູກຫັ້ນເນາະ.
ມ້ຽນຈັດແຈງວຽກເຮົາຫັ້ນແຫຼະ. ຢ່າເຮີໄປໜຶ້ງເຂົ້າໃຫ້ບັກໃຫຍ່ໆກໍບໍ່ໜຶ້ງ.
ເພາະວ່າມົດລູກຍັງບໍ່ເຂົ້າອູ່.
ແມ່ນຢູ່ ເຮົາວ່າມັນບໍ່ເປັນອັນໃດ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ເຮັດ.
ອອກໄປນ້ອງອູ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເລີຍດອກ ເອົາແຕ່ລູກຫັ້ນແຫຼະ ເອົາລູກ ປ້ຳນົມ ລ້ຽງລູກ ກິນເຂົ້າ ແລ້ວກະອາດຈະແຕ່ງກິນຕົວເອງຫັ້ນ. ເພາະຄັນອອກກຳໄປແລ້ວ ບ້ານນ້ອງອູ້ນະທຸກຄົນ ເວລາຢູ່ຄຳເດືອນນະ ຄືຈະບໍ່ໃຫ້ເຮັດຫຍັງເລີຍໃດ໋ ເນາະແມ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມື້ນັ້ນນ້ອງອູ້ກວາດເຮືອນແມ່ຍັງຮ້າຍ ແບບແມ່ບໍ່ຢູ່ເນາະ ອູ້ກໍເລີຍແບບລຸກຂຶ້ນມາແບບເຮືອນມັນຮົກຫັ້ນນະ ຍ່າງໄປຫັ້ນໄປນີ້ ອູ້ກວາດນັ້ນແຫຼະ ແມ່ຮ້າຍ ແມ່ບໍ່ເຮັດ ເຮີຢູ່ ແຕ່ຢູ່ນັ່ງຢູ່ນີ້ ແລ້ວກະເອົາລູກມາກິນນົມ ຮອດຍາມກິນເຂົ້າແລ້ວກະກິນເຂົ້າ ແມ່ກໍຊິແຕ່ງເຂົ້າໃຫ້ກິນຊີ້ນະ ແລ້ວກະຮອດຍາມອາບນ້ຳກໍໄປອາບນ້ຳຊີ້ນະ ແລ້ວກໍມານັ່ງໄຟຊີ້ນະ ຊິເຮັດແບບນີ້ທຸກຄົນ. ຫຼາຍໆຄົນວ່ານ້ອງອູ້ຄືບໍ່ໃສ່ໝວກ ບໍ່ໃສ່ຖົງຕີນ ໃສ່ຖົງເທົ້າຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ອູ້ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ແມ່ບໍ່ໄດ້ບອກໃຫ້ໃສ່ເດ້. ໄອ້ນ້ອງອູ້ສັ່ງເສື້ອດຳນິນມານຸ່ງ ເວລາມັນນຸ່ງຢູ່ໄຟແລ້ວ ເວລາເຮົາອາບນ້ຳມາແລ້ວ ມັນເຢັນໆຫັ້ນນະ ເຮົາມານຸ່ງເສື້ອນີ້ໃສ່ລະ ເຮົາມານອນໃສ່ໄຟຊີ້ນະ ແລ້ວມັນແບບວ່າເຫື່ອອອກແລ້ວມີແຮງຫັ້ນນະ.
ຄົນເຄີຍກິນເຜັດເນາະ ລາວບໍ່ໄດ້ກິນເຜັດ ຈືດໆ. ແຊບຂະໜາດ.
ແຊບຢູ່.
ແຊບ.
ນີ້ລະແກງລົດອັນນີ້ໃສ່ປາຄ່ອຍຄື ແກງຜັກແກງອັນນີ້.
ແຊບ ຄັນມີແຈ່ວກິນແຮງແຊບ. ຮ້ອນ. ກິນກັບຕົ້ມຂີງອັນນີ້ນະ ຕົ້ມໃສ່ຂີງຫຼາຍໆ ແມ່ຕົ້ມຂີງໃຫ້. ແຊບ.
ທິດຊູຢູ່ນີ້ໝົດແລ້ວແມ່.
ແມ່ຂຶ້ນເອົາ ໄປເອົາຕົວອັນສຳລີນັ້ນແຫຼະ.
ເຄື່ອງກັບຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ເອົາມາເຮີຫຼາຍໆ ບໍ່ໄດ້ຊື້. ລືມຕິບໍ? <laughs> ແຊບສຸດໆ.
ອອໂຕ້ນ້ອຍນອນຫຼັບປຸຍເລີຍທຸກຄົນ. <laughs> ນອນໄດ້ຕອນນີ້ ດຽວກາງຄືນມາ ດຽວເພິ່ນກໍບໍ່ນອນແລ້ວນີ້ນະ. ໃສ່ຊຸດໃຫ້ ແລ້ວກໍອາບນ້ຳໃສ່ຊຸດໃຫ້ ໃສ່ຊຸດແບບນີ້ເອົາກາງຄືນນອນນະ ເພາະວ່າຈັກໜ່ອຍມາບໍ່ມັກຫົ່ມຜ້າຫົ່ມເນາະ ອອໂຕ້ນະ ມັກເຕະຜ້າຫົ່ມອອກ ຢ້ານເພິ່ນໜາວ ກໍເລີຍນຸ່ງແບບນີ້ໃຫ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເປັນການນັ່ງຄຳເດືອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຢູ່ບ້ານນ້ອງອູ້ ຄັນວ່າເວລານັ່ງຄຳເດືອນກໍຄືຊິບໍ່ໃຫ້ເຮັດຫຍັງທຸกคน ຊັກເຄື່ອງຊັກຂອງ ແມ່ນຫຍັງກໍຈະບໍ່ໃຫ້ເຮັດ ຈະໃຫ້ແບບຜົວອັນເດີເຮັດແທນທຸກຄົນ. ເຊິ່ງໂຕຍ້ອຍກໍຊັກເຄື່ອງຊັກຂອງໃຫ້ນ້ອງອູ້ກັບລູກເນາະ ສ່ວນແຕ່ງກິນກໍຊິເປັນໜ້າທີ່ແມ່ຈັນເນາະ ແຕ່ງກິນໃຫ້ກິນເນາະ. ກໍຄືເພິ່ນຫັ້ນຄະລຳຖື ທີ່ຈິງຫັ້ນກໍເຮັດໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮັດຫັ້ນນະ ເພາະອີກຢ່າງເຮົາເສຍເລືອດເສຍອັນເດີຫຼາຍ ຮ່າງກາຍເຮົາແບບພັງໄປໝົດຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ແລ້ວເພິ່ນແບບຢາກໃຫ້ເຮົາພັກຜ່ອນ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ເອົານົມໃຫ້ລູກກິນ ແລ້ວກໍນອນພັກຜ່ອນອັນເດີຊີ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຮັດຫຍັງຊີ້ນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກະຢູ່ບ້ານນ້ອງອູ້ນັ່ງກຳກໍປະມານນີ້ເນາະ ກະຊິເຫັນແບບວ່າເອົາສິ້ນອັນເດີມາຕາກ ມາຕາກໃສ່ນີ້ແດ່. ນ້ອງອູ້ກໍຖາມແມ່ວ່າຕາກໄດ້ບໍ່? ແມ່ຈັນວ່າຕາກໄດ້ ມັນເປັນອັນຮາວແມ່ກຳທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຈະເປັນອັນຕຽງແມ່ກຳເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນເນາະ. ນ້ອງອູ້ກໍຊິນຸ່ງເສື້ອທາງໃນໃສ່ແບບນີ້ ແລ້ວກໍຊິນຸ່ງເສື້ອອັນນີ້ໃສ່ທາງນອກ ອັນນີ້ມັນກໍຊິແບບເຮັດໃຫ້ຮ້ອນໆ ແລ້ວເຫື່ອອອກຊີ້ຫັ້ນນະ. ແລ້ວເຮົາກໍໄປອາບນ້ຳ ແລ້ວກໍມາຢູ່ໄຟປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ ເຈີກັນຄລິບວິດີໂອໜ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຫົວຫຍຸ້ງຫົວຫຍອກ ດຽວນ້ອງອູ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ ນ້ອງອູ້ກໍຊິໄປອາບນ້ຳ ແລ້ວກໍມາກິນນ້ຳຮ້ອນ ກິນອັນໃດໃຫ້ມີນ້ຳນົມເພີ່ມອີກ ກໍປ້ຳນົມໄວ້ໃຫ້ລູກເນາະທຸກຄົນເນາະ.